15 สิงหาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 77 สวัสดี FC ผู้ติดตาม แฟนรายการช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยฮะกับ EP ปอปามาขายเหรียญ EP นี้เป็น EP ที่ 77 ตรงกับวันที่ 15 สิงหาคม กลางเดือน ปีพ.ศ. 2565 ประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ปอปานำเหรียญมาให้ดูกันมาแบ่งปันกันเนาะก็ วันนี้มารอบบ่ายท่านผู้ชม วันนี้มารอบบ่ายน่าจะเป็นรอบค่ำแล้วล่ะกว่าจะบันทึกเทปเสร็จ ก็โอเคฮะ รายการเหรียญก็มีพอประมาณปั่นนี้เนาะใครอยากได้ก็เดี๋ยว ก็ดูคลิปจบก็ไลน์เข้ามาฮะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเจ้าของเหรียญและที่ส่งเหรียญมาขายแล้วก็สำหรับ FC ที่เข้ามาขอแบ่งปันเหรียญเนาะท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ น่าจะประมาณ5 บาทฮะ สำหรับเหรียญ1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2520ฮะก็ประมาณนี้ฮะเหรียญละ5 บาทเนาะ อ่ะปอปาก็จับมาวางเป็นเพื่อนกับเหรียญอื่นๆเข้าไปเนาะประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาฮะท่านผู้ชมต่อมาก็เป็นเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 รูปแบบพระเศียรใหญ่นะที่หาพบเจอกันได้ง่ายผลิตออกมากันถึง5 ครั้ง5 ปีพ.ศ. เลยทีเดียว ก็เหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองนะฮะเหรียญละ6 บาท ใครมีก็เดี๋ยวป้าทำคลิปจบก่อนเนาะเหรียญละ6 บาทท่านผู้ชมต่อมาก็1 บาทปี05ตราแผ่นดิน ใครอยากได้ฮะก็เหรียญละ6 บาทเช่นเดียวกัน ลองลงมาก็เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2553 ใครอยากได้ฮะเหรียญละ10 บาท เหรียญละ10 บาท โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะเป็นกี่วาระเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าอ่ะ1 บาทที่ระลึกฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ขาดวาระย่อยๆไป2 วาระท่านผู้ชมขาดวาระย่อยๆไป2 วาระ ก็ เป็นเหรียญที่ผ่านใช้ฮะผ่านใช้ปกติก็ ถ้าผ่านใช้ก็650ท่านผู้ชมเนาะที่ปะปาขายอยู่650แต่ปะปามีเหรียญใหม่ให้เหรียญหนึ่งเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญใหม่นะฮะเป็นเหรียญผลิตน้อยที่สุดในบรรดา16 วาระด้วยซ้ำแต่ปะปาก็จับมาวางไว้ให้ฮะ คลิปนี้ขาดไป2 วาระ วาระรู้สึกจะเป็นวาระย่อยๆ2 เหรียญก็ประมาณราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ10 บาท คลิปนี้ก็เอาท่านผู้ชมว่าใครอยากได้เนาะจาก650อ่ะปะปาเอา630 บาท 630 บาทขาดวาระย่อยๆท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้น้องเอมี่เขาแจ้งทีนึงถ้าใครอยากได้นะฮะย่อยจริงๆท่านผู้ชมนะก็ผลิตออกมาประมาณสัก3 ล้านเหรียญเนี่ยก็พบเจอกันง่ายๆแต่ปาเอามาจัดชุดเนี่ยแล้วก็แบ่งขายไปด้วยอย่างเงี้ยมัน ก็ช่วงตกหล่นก็ประมาณนั้นเนาะใครอยากได้ฮะ630 บาทฮะปกติ650นะฮะผ่านใช้อ่ะปาแถมเหรียญใหม่ไปเหรียญหนึ่ง <laughs> แต่ได้เหรียญเด็ดครบนะฮะเหรียญเด็ดก็มีนี่ท่านผู้ชม1ปล่อยข้าวแล้วก็เหรียญนี้อ่ะ25 ปีองค์การอนามัยโลกแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมนะ3 รอบเสด็จนิวัตอ่ะเป็นเหรียญสภาพผ่านใช้นะฮะใครอยากได้อ่ะสภาพก็อย่างที่เห็นกันนะท่านผู้ชมนะตกลงปรงใจว่ารับได้ก็สามารถไลน์มาหาน้องแอมมินนะ650หรือ630ฮะ ครบชุด16 วาระผ่านการใช้งานมีไม่ผ่านอยู่เหรียญเดียวสวยๆเลยฮะ ผลิตน้อยที่สุดด้วยเหรียญนี้นะผลิตน้อยที่สุดด้วยอ่ะปามอบให้จัดให้กันไปเลย ท่านผู้ชมฮะอ่ะเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกฮะ เหรียญพระราชินีฮะมีอยู่2 4 6 6 เหรียญฮะแล้วก็เหรียญ2พระองค์ฮะ2 4 6 7อ่ะ7เหรียญฮะสำหรับเหรียญ2พระองค์นะมีอยู่7เหรียญสภาพก็ยังโอเคอยู่ท่านผู้ชมฮะ สภาพยังโอเคอยู่ก็พระราชินีมีอยู่2 4ประมาณ6เหรียญเนาะก็ อาจจะชอบสะสมไม่เหมือนกันใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามา ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่เคยสร้างอันดับไว้ก็คือรู้สึกจะเป็น50ปีสำนักงานคณะกรรมการ มีอยู่2เหรียญต่อมาก็เป็นเหรียญพระพี่นางเธอก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานอันนี้ก็ประมาณเหรียญละ80บาทฮะ80บาท แล้วก็มาเป็นออมสินฮะ ออมสินเนี่ยก็ยังอยู่ที่60บาทนะสภาพผิวสวยท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ยังดูได้นะฮะดูได้นะฮะ ไม่ใช่อยู่ในสภาพที่เก่าซะจริงๆเลยฮะสภาพดูได้ยังเป็นออมสินดูได้เลยสวย ผิวก็ยังมันๆอยู่นะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะรู้สึกจะเป็นของพระคินีเธออันนี้ปาเรียงทั้งด้านหน้าด้านหลังไม่ผ่านการใช้งานฮะเดี๋ยวปาดึงภาพสูงให้ดูก่อนเนาะ ไม่ผ่านการใช้งานฮะ อยู่ในตลับอย่างดีฮะก็คือเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานปาก็พยายามจะใส่ตลับไว้ให้เลยนะฮะ อันนี้ ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะรู้สึกว่าจะมีอยู่ตอนนั้นปาได้มาเป็นถุงใหญ่เลยแล้วก็มีทับซ้อนเข้ามาอีกท่านผู้ชมฮะก็มีอยู่หลายเหรียญพอสมควรเอาใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ100บาทฮะ100บาทถ้าใครเอาครบ10เหรียญตอนนี้ปาขอเหรียญละ80บาทนะฮะถ้าครบ10เหรียญนะฮะหรือมากกว่านั้นนะฮะปอปาคิดเหรียญละ80บาทถ้าเหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะปอปาขอก่อนเนาะเพราะไม่ผ่านการใช้งานพร้อมตลับเนี่ยถ้าเหรียญเดียวไม่ถึง10เหรียญก็แล้วกันไม่ถึง10เหรียญปอปาขายให้เหรียญละ100บาทเนาะ แต่ถ้าครบ10เหรียญ80บาทฮะหรือมากกว่า10เหรียญนะ เพราะปอปานั้นก็น่ามั่นใจว่าในสต็อกยังพอมีอยู่ครับเพราะว่ารับทับซ้อนเข้ามาโอเคนะเอาง่ายว่ามีมากกว่า10เหรียญใครอยากได้นะ เหรียญเดียวไม่ถึง10เหรียญเหรียญละ 100 บาทเพราะเป็นสภาพ UNC เอาสภาพใหม่ดีกว่าเนาะไม่ผ่านการใช้งานแต่ถ้า10เหรียญเปี้ยขึ้นหรือว่าขึ้นไปเนี่ยก็ขอเหรียญละ80 บาทประมาณนั้นนะลองดูเนาะอ่ะโอเคฮะแล้วก็ไม่ซ้ำวาระท่านผู้ชมมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วาระไม่ซ้ำฮะ11 วาระไม่ซ้ำ ก็สามารถไลน์เข้ามาได้นะ ต่อมาท่านผู้ชมตรงนี้ เหรียญที่ปาปาจัดชุดเนี่ยก็ถือว่าทำลำบากท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยต้องประกอบไปด้วยเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากฮะเพราะผลิตน้อย อะไรประมาณนั้น นะอย่างเหรียญที่ระลึกเนี่ย1 บาทที่เหลือก็มีเหรียญหายากแม้ท่านผู้ชมนะก็มีเหรียญหายากกว่าจะจับมาครบชุดเนี่ยไม่ง่ายเหมือนเรารับมาวาระอย่างนี้วาระเดียววาระเดียวแล้วก็ขายไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ จัดชุดนี้ค่อนข้างจะติดขัดตรงเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็หายากอ่ะโอเคเนาะตรงนี้ก็เป็นชุดเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะ หลายคนคงยังไม่เข้าใจเดี๋ยวป้าปาจะทำคลิปให้ดูนะฮะ เหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2525 หลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมฮะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอะเนี่ยท่านผู้ชมรุ่นเนี้ยท่านผู้ชมนะฮะแต่เขาผลิตออกมาถึง4 ครั้ง4 ปีพ.ศ. ฮะเริ่มจากพ.ศ.แรกก็เป็นปีพ.ศ. 2525 ผลิตน้อยที่สุดฮะตรงนี้4 ล้านกว่าเหรียญ แล้วก็มาปีพ.ศ. 2526 อันนี้ก็หลักประมาณ38ถ้าปอปาจำไม่ผิดนะ3 วา 3 ปีพ.ศ.หลังเนี่ยจะมี38 ล้านหลังจากนั้นก็มาเป็นโค้ด 26โค้ด27 28เดี๋ยวปอปาเลี้ยงให้ฟังเนาะเอาง่ายๆว่า3โค้ดเนี่ย26 27 28เนี่ยรวมกันแล้วท่านผู้ชมฮะก็ตกราวๆสัก250 ล้านเหรียญเห็นจะได้ฮะ ก็เฉลี่ยออกนะท่านผู้ชมฮะแต่รู้สึกว่าจะเป็นโค้ด27เนี่ยน่าจะมากกว่าเพื่อนประมาณนี้เดี๋ยวป้าจะมาทำคลิปนำเสนอให้ดูเนาะก็สรุปแล้วฮะ เป็นโค้ดที่หายากที่สุดก็คือ1 บาทปีพ.ศ. 2525 โค้ด25โค้ดเนี่ยท่านผู้ชมฮะอยู่ตรง ในนกวายุพักด้านล่างเนี่ยฮะใต้คำว่าบาทเดี๋ยวป้าปาจะทำคลิปรายละเอียดให้ดูเนาะโค้ดนี่หายากกว่าเพื่อนนะใครที่ศึกษาเหรียญแล้วก็ชอบสะสมเหรียญจะรู้ฮะ ปอปาขายเป็นชุดฮะ25 26 27แล้วก็28ฮะรวมแล้ว4โค้ดนะชุดนี้อ่ะปอปาขายให้ปกติวันก่อนปอปาทำไป160แล้วก็ขายไปด้วยเนาะแล้วก็คลิปนี้ปอปาแบ่งปันแค่150พอนะฮะ150แต่จะไม่มีบ่อยท่านผู้ชมนะถ้าว่าไม่ดวงดีจะได้โค้ด25เข้ามานะฮะ ถ้าไม่ได้โค้ด25เข้ามาประมาณนั้นนะหายากท่านผู้ชมนะก็โค้ด4โค้ดด้วยกันเนาะ4ปีพศ150 บาทรู้สึกว่าจะมีอยู่1ชุด2ชุดแล้วก็3ชุดท่านผู้ชม3ชุดนะเมื่อกี้นี้มี FC นครสวรรค์มาขอไปใช่ไหมแบ่งปันไปแล้วรู้สึกว่าจะ4ชุด4ชุดเลยท่านผู้ชม FC นครสวรรค์มาขอแบ่งปันไปแสดงว่า FC นครสวรรค์เนี่ยรู้จริงว่ามีอยู่4โค้ดฮะแล้วปปาก่อนจะส่งเนี่ยปปาตรวจสอบอย่างแม่นยำฮะสำหรับโค้ด25ฉะนั้น ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ดูง่ายท่านผู้ชมถ้าคนดูเป็นดูง่ายสำหรับโค้ด25เขาจะใกล้เคียงคล้ายคลึงกับโค้ด28จนปอปาไม่กล้าประกาศรับซื้อฮะนะเพราะว่าหลายคนส่งมาเป็นโค้ด28นะก็เกิดปัญหากันเล็กน้อยในการซื้อขายปอปาก็ยุติไปปอปาก็มีก็เอาไม่มีก็แล้วไปก็คือแต่ถ้าใครอยากได้โค้ด26 27 28เนี่ยราคาถูกมากใช่ไหมราคาถูกมากอ่ะนะ ถ้าวันใดปอปาหาโค้ด25ไม่เจอก็เดี๋ยวปอปาจะทำเป็นโค้ด26 28มาจำหน่ายในราคาต่ำๆเองท่านผู้ชมนะฮะ ประมาณนั้นเนาะมีอยู่4ชุดนะฮะชุดละ4โค้ด4เหรียญนะ25 26 27 28หายากท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมปอปาจะบอกว่าหายากนะฮะ ก็เป็นที่น่าสะสมของนักสะสมเลยทีเดียวสำหรับ4โค้ดปีพศประมาณนั้นนะฮะโอเคเนาะต่อมาใกล้รายการสุดท้ายท่านผู้ชมก็เป็นนี่ก็คือเป็นชุดเช่นเดียวกันชุด เหรียญ5บาท พญาครุฑฮะ ไม่ว่าจะเป็น5บาทครุฑ9เหลี่ยมปีพศ2515ครุฑเฉียงปีพศ2520แล้วก็ครุฑเฉียงปีพศ2522มาสิ้นสุดที่ ครุฑผ่าปีพศ2525โอเคฮะปอปาเรียงตามลำดับปีพศเรียบร้อยฮะผ่านใช้ แต่โชคดีฮะ ไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชมวิ่งวิ่งเลยฮะ ปอปาก็ขายธรรมดาเท่าไหร่เอ่ยฮะ200 220ใช่ไหมที่ทำมาใช่ไหม
อันนี้ผ่านใช้
ใช่ไม่ผ่านใช้เหรียญนึงก็ถือว่าโชคดีนะเป็นของแถมจากปอปาไปก็แล้วกันนะถ้าเป็นใหม่อย่างนี้ทั้งหมดท่านผู้ชมฮะนะปอปาว่าน่าจะโดนประมาณเกือบ
สอง
300เลยทีเดียว
3 2 7
200ใช่200กว่าขึ้นเกือบร่วมหลักๆ300ท่านผู้ชมถ้าเป็นเหรียญใหม่เลยฮะ
ใหม่ทั้งหมด
แต่ไม่เป็นไรฮะอ่ะปอปาก็มาแบ่งปันกันไปอ้าวเป็นเหรียญผ่านการใช้อยู่3เหรียญ3ปีพศแล้วก็มาได้เหรียญใหม่ไปเหรียญหนึ่งโอเคเนาะก็ยังขาย250นะฮะ
ไอ้220
อ่ะ200 220ท่านผู้ชม220ฮะปอปาผิดอีกแล้วปอปาผิดอีกแล้วพลาดอีกแล้วโอเคเนาะ ปอปาจัดชุดเนี่ยท่านผู้ชมฮะจะมีเหรียญยากเข้ามาประกบนะฮะ มีเหรียญยากครับก็คือ1บาทเนี่ยก็โค้ด25หายาก5บาทเนี่ยก็เป็น9เหลี่ยมหายากฉะนั้นใช่ว่าจะทำกันง่ายๆฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ง่ายๆท่านผู้ชมฮะหาพบเจอแบบนี้ได้ยากนะที่จะมาทำเป็นชุดแบบนี้เพราะมีตัวหลักๆคือตัวหายากประกบอยู่เนาะก็ประมาณนั้นฮะเอาเป็นว่า5บาทครุฑ มีอยู่2ชุดนะ ใหม่ทั้งคู่ท่านผู้ชมนะปอปาสละเหรียญใหม่มาให้เลยฮะตีเป็นราคาธรรมดาไปเลยนะปกติเหรียญนี้ปอปาก็ขายออกประมาณ 70-80 แล้วใช่ไหมเหรียญใหม่เนี่ย
แปด
เกินนั้นด้วยซ้ำ
เกิน
จ้ะแต่ปอปายัดให้มาเลยนะไม่เป็นไรเนาะมีอยู่2ชุดใครอยากได้ชุดละ220หลังจากนั้นก็จากนั้นก็มามีเสด็จนะอยู่1 2 3 4เหรียญ อ่ะ80 บาทนะเสด็จอ่ะอยู่ในกรอบเลยวันนี้ให้อยู่ในกรอบเลย80 บาทท่านผู้ชมอ่ะประมาณนั้นใครอยากได้หลังจากนั้นก็ตาแผ่นดินนี่เคยขายออกเท่าไหร่ครับเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานที่เราเคยขายไปเนี่ย
อ๋อ
600เหรอ
600 บาทค่ะ
อ่ะโอเคฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญร5ตราแผ่นดิน ผลิตออกมาตั้งแต่ปีรศ
ขายตามสภาพ
95มาปัจจุบันวันนี้ก็น่าจะโดนประมาณ 120-30 ปีท่านผู้ชมนะก็แต่ข้อมูลนี้เป็นจำนวนการผลิตเยอะเพราะผลิตออกมาใช้จ่ายรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสักราวๆ 24-25 ปีฮะฉะนั้นสันนิษฐานกันว่า ผลิตออกมาเยอะประมาณนั้นนะฮะผลิตออกมาเยอะไม่เหมือนปีที่มีรศเนาะเพราะปีรศนี่ก็จะ ปีต่อปีก็ไม่น่าจะ มีจำนวนการผลิตมากเท่าเหรียญที่ไม่มีรศฉะนั้นแบบไม่มีรศฮะป.ปลาขายออกอ่ะเหรียญละ600 บาทใครอยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินได้เนาะจบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญรอบค่ำโอเคเนาะบางครั้งอาจจะเป็นรอบค่ำท่านผู้ชมฮะ เป็นรอบค่ำบางครั้งก็อาจจะเป็นรอบสายก็อย่าลืมกดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะฮะ จะได้รับการแจ้งเตือนเนาะก็สังเกตดูการแจ้งเตือนขึ้นนี่ก็อาจจะเป็นช่องของป.ปลาที่ป.ปลามานำเสนอรับซื้อเหรียญหรือไม่ก็เป็น EP มาขายเหรียญก็อย่าลืมกดติดตามนะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะ จบแล้วนะสำหรับป.ปลามาขายเหรียญในวันที่ 15 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 EP ที่ 77 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับ หลายๆ คนและหลายท่านที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลามาตลอดสำหรับFC ใหม่ผู้ติดตามใหม่ที่จะขอแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลาก็สามารถ ติดต่อทาง Line แอดไลน์อยู่หน้าจอได้เลยนะฮะเราขึ้นไว้อยู่ด้านล่างของจอ โทรศัพท์ของท่านมือถือของท่านโอเคเนาะคลิปนี้ก็ ป.ปลาคงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ